เอาละจ้ะสำหรับคุณธรรมจริยธรรมสำหรับผู้บริหารวันนี้แบ่งเป็นสามหมวดใหญ่ๆโยมครองตนครองคนและก็ครองงานทุกคนทุกท่าน ครองตนก็แน่นอนถ้าเป็นชาวพุทธนะจ๊ะก็ต้องมีศีลห้าก่อนถ้าเป็นศาสนาอื่นๆเดี๋ยวอาตมามีฆราวาสธรรมธรรมะของฆราวาสก็คือโยมฆระแปลว่าเรือนอาวาสผู้อยู่อาศัยฆราวาสผู้อยู่ครองเรือนก็คือญาติโยมทุกคนทุกท่าน ศีลห้าขออนุญาตเน้นชาวพุทธละก่อนแปลง่ายๆไม่โหดร้ายไม่มือไวไม่ใจเร็วไม่พูดปดและไม่หมดสติเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์การพนันผอ.ที่สระแก้วโรงเรียนแห่งหนึ่งเดี๋ยวอาจารย์มาแปลก่อนครับอาจารย์ครับ
เดี๋ยวธรรมดาแล้วกันวันนี้เอาศาสนามาฝาก
พ่อแม่ผมนะอาจารย์นะผมเล่าไปเรื่อยนะค่าเวลารอนักเรียนเข้าแถวอยู่ ตอนผมเป็นครูน้อยอาจารย์ครับไม่สนใจผมกลับบ้านนะครับแล้วแต่ผมจะกลับไม่เคยโทรมาตามครับตอนนี้ขึ้นเป็นผอ.แล้วครับเป็นมาก็หลายปีแล้วครับแล้วก็เป็นประธานประธานสหกรณ์ออมทรัพย์อะไรก็ว่ากันไปนะสหกรณ์ออมทรัพย์ครูพ่อแม่ผมกลับบ้านทุกเดือนเลยครับอ๋อกลับไปทำไมโยมไปทานข้าวด้วยกันอ๋อคิดถึงลูกไงถึงจะเป็นผอ.แล้วในความคิดของพ่อแม่ก็เป็นลูกอยู่ไงก็ต้องไปทานข้าวด้วยกันในแค่นั้นเองอาจารย์กำลังทานข้าวอยู่พ่อก็ถาม ทานข้าวอยู่พ่อ เงินพอใช้เปล่า ถามผอ.โอ้ยพอสิพ่อเป็นผอ.แล้วนะครับเงินเดือนเยอะแล้วพอครับไม่พอก็บอกพ่อนะ อย่าไปรับใต้โต๊ะข้างโต๊ะบนโต๊ะอะไรนะจะเสียนามสกุลเรา ตอนผมตำแหน่งไม่สูงครับเป็นครูน้อยพ่อไม่ห่วงแต่พอมีตำแหน่งแล้วเป็นห่วงเป็นใยกลัวว่าเรามีอำนาจแล้วคนเข้ามาหาเอาผลประโยชน์มาล่อเราจะเสียอุดมการณ์หรือเปล่า รับปากพ่อไม่ทำครับก็เลยสบายใจครับอาจารย์ เรามีธรรมะไม่คดไม่โกงชัดเจน
เรื่องเศร้าขนาดนั้นเลย
ก็ประสบความสำเร็จคนก็รักจะด่าจะว่ากันบ้างในงานมันก็ต้องมีบ้างนะจ๊ะแต่อย่าถึงขั้นไปลงมือตบตีนะเอาแค่ด่ากันในงานบางคนเขาก็มีชอบโอ้ด่าแล้วทำงานดีมีทุกคนทุกท่านข้อสามเลยแล้วกันนะจ๊ะ ขันติความอดทน ความอดทนนี่มันเหนื่อยมันทรมานนะเวลาอดทนเนี่ยเห็นพัทยาเทศทองไหมบ็อกเซียพาราลิมปิกสองเหรียญทอง มือก็สั่นหน้าก็สั่นโยมบ็อกเซียก็คือเปตองอ่ะอยู่เงี้ยโยมทำไมโยนเปตองหรือโยนบ็อกเซียได้นิ่งขนาดนั้นนะโยม ชนะจีนสิบต่อห้าประเภททีมสหราชอาณาจักรเดียวๆเจ็ดศูนย์นะโยมเคยเสียฟอร์มตอนสิบสาม สิบสี่ว่าจะฆ่าตัวตายเบื่อไม่รู้สั่นอะไรนักหนานะ สิบหก สิบเจ็ดเล่นกีฬาพลังชีวิตเข้ามาโยมโอ้โห โยนได้นิ่งอ่ะจะมาตะลึงตอนเขากราบอ่ะพระดอนแค่ไหว้สวัสดีครับสวัสดีครับสี่ทิศเรายังฮือฮานี่เขากราบสี่ทิศนะ พัทยาเทศทองแล้วอาจจะไม่เคยเห็นใครกราบมันขนาดนั้นมาก่อนนะ ตึ้ง ตึ้ง น้ำตาปริ่มอ่ะไม่ใช่ญาติเขาแต่รู้สึกอื้อหือ คนพิการเนาะเขาทำได้ขนาดนี้เนาะแล้วเหรียญทองนี่อื้อซ่าเลยโยมแต่ว่าส่งเสริมคนพิการเป็นหลักดีกว่านะโยมนะ โอ้โหได้เป็นกอบเป็นกำอ่ะแล้วโอ้โหแล้วเป็นไฮไลท์ด้วยเขาตบมือยืนตบมือให้ออกข่าวไปทั่วโลกเลยกระแสพาราลิมปิกบูมเพราะว่าพัทยาเทศทองเพราะคนไทย เพราะว่าวันนั้นเนี่ยเขาตะลึงมากแล้วเขาดีใจแต่ว่าตอนตอนกราบนี่แหละที่มันสุดตอนกราบเนี่ย ทับใจมากทุกคนทุกท่านเขาต้องอดทนมากพี่โยมสั่นโยนแล้วยังไงนิ่งๆเนี่ยมืออย่างเงี้ย ทำไมยังดูแล้วดูอีกคนบางคนชีวิตช่างยากช่างเย็นเหลือเกินจริงๆมันก็ไม่ยากโยมเอ้ยถ้าเกิดเขาจะเดินลงมาตรงนี้ แต่เผอิญเด็กเขาคิดได้แค่นั้น สรุปว่ายังไงโยมเด็กพูดไม่รู้เรื่องแต่ รู้เรื่องผู้ใหญ่พูดรู้เรื่องแต่ ตอนเป็นเด็กพวกเรารู้เรื่องมากเลยนะความสุขก็มีง่ายเอาเด็กเราประมาณห้าเดือนหกเดือนเนี่ยเอามือปิดหน้าเอ๋ <laughs> ปัญญาอ่อน คิดว่าเอามือปิดหน้าแล้วจ้านี่มันตลกมากเลยไงแต่เด็กเขาอุตส่าห์หาให้เรา นึกออกไหม อ่าท่านเป็นท่านท่านเป็นนายกละอ่ะโยมลองไป เอ๋นายก ตลกละ เป็นหัวหน้าการคลังหรือเปล่านะฮะ เครียดไหมจ๊ะเนี่ยเข้าไปอ่านอย่าไปเครียดเองให้นกเครียดแทนเกมอันดับหนึ่งของโลก
แซวๆกันเฉยๆ เราไม่รู้เรื่องอ่ะมันอาจจะมีบางอย่างน่าหมั่นเขี้ยวก็ได้
Angry Bird อาตมาเป็นพระเป็นเจ้าก็ไม่รู้จัก Angry Bird ไปสืบกันนิดนึงเพื่อเอามาบรรยายให้โยมฟังมันจะเป็นนกขี้โมโหเอาหลังพิงหนังสติ๊กปรับสูงต่ำใกล้ไกลแล้วแต่เราแล้วมันจะร้อง อาตมาจำได้นิดๆหน่อยๆโยม ด้วยความโมโหถามว่ามันโมโหเองไหมไม่มีใครโมโหเองฮะมีหมูหัวเราะยั่วยุโทสะเขาหมูมันจะหัวเราะอย่างนี้โยมแหแหแห ลอยหน้าลอยตาภาษาอีสานเดินเบิดเจ้ยเบิดเจ้ย นกก็จะสวนนกมันก็โมโหนะสิมันก็พุ่งไปโยมชนอิดอิดพอโดนชนก็เอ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 ทุบหมูแตกปุ๊บห้าพันแต้มนกบางตัวลงไปแตะมันจะกลายเป็นสามตัวโยมบางตัวมีไข่ตกมาก่อนแล้วตัวเองก็มีกระเซ่ตามลงมาทีหลัง บางตัวเลยไปแล้วแต่มันเหลือเป้าหมายอยู่หนึ่งเป้าหมายสามารถตีลังกาม้วนกลับมาทำลายเป้าหมายที่เหลืออยู่ได้อาตมาไม่รู้หรอกโยมอันนี้เจ้าอาวาสเล่าให้ฟัง ตั้งแต่เจ้าอาวาสมี Angry Bird ไม่เคยด่าพระลูกวัดอีกเลย ไม่ไปตบหัวหน้ากองคลังอะไรทั้งนั้นถ่ายโอนความเครียด ถ่ายโอนความเครียดไปให้นกทุกคนทุกท่าน พูดกันดีๆก็ได้อย่ารุนแรงนะทุกวันนี้สื่อเสือกล้องเครื่องมันเยอะ นะอันตรายมากเลยแต่ว่าถึงไม่มีกล้องก็ไม่ควรทำนะจ๊ะมันดูรุนแรงไปนิดนึงคุยกันดีๆอาจจะไม่พอใจทำงานรู้สึกดีนะเวลาได้ยินว่าท่านนายกอบจอบตท่านไหนโอ้ตัดหญ้าครับผมพอเสร็จราชการนะผมใส่ชุดเลยครับใส่ปิดหน้าเลยนะเดี๋ยวมันรู้เป็นผมครับลูกน้องตัดหญ้าลูกน้องนะครับผมจะได้รู้ว่ามันขยันหรือเปล่าบางทีผมก็ไปสั่งมันมันก็มองเป็นใครมาสั่งกูกูเป็นหัวหน้ามึง กูเป็นคนจ่ายตังค์มึงด้วย ดูหน้ากูบัณฑิตหนุ่มคนหนึ่งจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งจากมหาวิทยาลัยชื่อดังของประเทศไปสมัครงานที่บริษัทยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่ง องค์กรแห่งหนึ่งแล้วกันท่านประธานเป็นผลการเรียนขอสัมภาษณ์เองคำถามแรกท่านประธานถามว่าเคยล้างเท้าพ่อแม่ไหม ก็ไม่เคย ผมไม่รับคุณเข้าทำงานนะ แปลกใจโยมเกี่ยวอะไรกับล้างเท้าพ่อแม่มาสมัครงาน เก็บความสงสัยนี้ไว้ในใจ กลับไปหาแม่ที่ต่างจังหวัด แม่ครับ ผมไปสมัครงานที่องค์กรแห่งหนึ่ง ท่านไม่รับผม เหตุผลคือไม่เคยล้างเท้าพ่อแม่ แม่ครับ ผมขอลองล้างเท้าแม่หน่อยได้ไหมครับ ไม่ต้องหรอกลูก เท้าแม่สกปรก เพิ่งขึ้นมาจากสวนจากไร่จากนาเมื่อกี้นี่เอง นะครับ แม่ผมขอล้างเท้าแม่หน่อย ให้แม่นั่งที่เก้าอี้ก้มลงกราบ ตักน้ำกำลังจะล้างที่เท้าท่าน เห็นผิวหนังที่เหี่ยวย่น เส้นเลือดที่ปูดโปน เล็บที่ดำเนื่องจากการตรากตรำทำงานหนัก ฝ่าเท้าที่แตกระแหง ลูกสาวลูกชาย น้ำตาไหลหยดลงที่เท้าแม่ กอดเท้าแม่แน่นร้องไห้ แม่ครับ ผมขอโทษแม่จริงๆครับ ผมรู้แล้วว่ากว่าจะได้เกิดมา กว่าจะได้เรียนหนังสือ กว่าจะจบ กว่าจะโตมีงานทำมานั่งหล่อนั่งสวยอยู่ตรงนี้ พ่อแม่ต้องเหน็ดเหนื่อยเพื่อผมเพื่อหนูขนาดไหน และขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่จริงๆที่ทำให้ผมที่ทำให้หนูได้มีวันนี้ ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร กอดลูกแล้วก็ร้องไห้ไปกับลูก หลายวันต่อมาเขากลับไปที่องค์กรเดิมท่านประธานนั่งอยู่เขาเดินเข้าไปยังไม่ได้พูดอะไรสักคำท่านประธานพูดก่อนเลย ผมรับคุณเข้าทำงานอ๋อไม่นะครับท่านวันนี้ผมไม่ได้มาสมัครงานครับ ผมมาขอบพระคุณที่ท่านให้แสงสว่างแก่ผม ผมรับคุณเข้าทำงานจริงๆ คุณคิดว่าผมไม่เสียดายหรือเกียรตินิยมอันดับหนึ่งมหาวิทยาลัยชื่อดังของประเทศ แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดคุณไม่กลับไปกอดคุณพ่อคุณแม่ ไม่กลับไปล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่ ไม่กลับไปกราบเท้าคุณพ่อคุณแม่ คุณไม่กลับมาหาผมที่นี่หรอก ผมอยากได้คนเก่งคนดีมีคุณธรรมจริยธรรมกตัญญูกตเวทีเช่นคุณมาทำงานในองค์กร สิ่งไม่ดีไม่ต้องเลือก ทุจริตคดโกงคอร์รัปชันไม่ดีไม่ต้องเลือก อบายมุขยาเสพติดการพนันไม่ดีไม่ต้องเลือก เข้าใจไหมโยม